สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเซเว่นเซ่นสามย่านมิตรทาวน์นะคะ เราจะมากินไอศครีมกัน
ว้าว มีดินสอสีด้วย
ขอบคุณครับ
สีเทียนระบายสี
นี่เดี๋ยวเราสั่ง Topless Five 5 ลูกเลย
นี่มีไอติมเยอะแยะเลย นี่มีหลายรสเลย มีรสอะไรบ้างไหน ไหนแม่ทรายไหนลองแนะนำซิ
แล้วก็จะเป็น ช็อกโกแลต chocolate chip กาแฟ วานิลา rum raisin cookie and cream รส very strawberry
เอาของเราจากอันนะ
แคนตาลูป
อันหนึ่ง
mint chocolate chip bubble gum สตรอเบอรี่ banana and cream ชาเขียวมัทฉะ สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต chunk สตรอเบอรี่ชีสเค้กบลูเบอรี่ชีสเค้กแอปเปิลแคนเบอรี่เชอร์เบต มะม่วงเชอร์เบตมะนาวเชอร์เบตแล้วก็กาแฟ Turkish
ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย
ยังมีส่วนของ พวกช็อกโกแลตอีกนะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
sticky chewy chocolate dark chocolate truffle midnight brownie แมคคาเดเมีย วานิลา rum raisin rocky road cookie and cream chocolate chip แล้วก็มอคค่า almond fudge เยอะไหม
เยอะมาก
กินให้หมดนี่เลยไหม
โอเค สั่งมาเลยจัดไป
เฮีย
โอเค
เอา Topless Five ค่ะ ค่ะ เอาเป็นรส sticky chewy chocolate
สเต็กกี้ซูวี
ค่ะ เอา bubble gum
บับเบิ้ลกัมหมด
Very strawberry ค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
สตอชีส
ค่ะ มะนาวเชอร์เบตค่ะ
มะนาวเชอร์เบต
ค่ะ อีกอันนึงเอาเป็น rocky road ค่ะ
ที่โรส
แล้วก็ขอเพิ่มท็อปปิ้งนะคะ เอา rainbow
เรนโบว์
ค่ะ แฟนเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตค่ะ
แซนเวเฟอร์ดิฟ
แล้วก็แฟนเวเฟอร์ธรรมดา ค่ะ แล้วก็เอา chocolate ball ค่ะ
ป๊าสวยไหม
ค่ะแล้วก็วิปครีมค่ะ
ป๊า สวยไหมอ่ะ ป๊าดูสิ
สอง วิปครีมหอมค่ะ
โอเค
วันนี้เรามาตกแต่งไอศครีมกันโอเคไหมเด็กๆพร้อมหรือยัง เย้ โอเคช่วยกันนะช่วยกันใส่เลย ช่วยกันตกแต่งเลยแล้วค่ะช่วยใส่เลยค่ะ ว้าว
<laughs>
ช่วยกันตกแต่งแบบว่าโรยหน่อยสิ
ใช่
โอเคอ่ะค่ะช่าโรยช็อกโกแลตเข้าไปค่ะ
อ่า อืม
โรยช็อกโกแลต
ว้าว
แล้วเดี๋ยวมาเอาอันนี้ขึ้น ชาชาปาดเอานี้ปาดเอาอันนี้ปาด
ปักลงไปปักลงไป
แล้วมาเอา โอเค ปาดค่ะ
ปักลงไปก่อน
โอเค สวยหรือยังให้ป๊าป๊าดูแล้ว
ไหนดูซิว้าว
โรยให้หมดค่ะโรยลงไปค่ะ สวยไหม
ว้าว พร้อมกินกันหรือยังพร้อมยังครับ เอาก่อนเลย สตรอเบอรี่อยู่ไหนสตรอเบอรี่อยู่ไหน
นี่สตรอเบอรี่อยู่นี่
กินเลย ไอศครีมนะครับเป็นของโปรดของเฮียไทม์เลยนะครับมีไม่พอกินเลยเท่าไหร่กินเท่าไหร่เท่ากันเลยสู้ตายเลยใช่ไหม สู้ตายเลยไหมครับ โอ้แป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> เด็กๆมากินที่นี่นะจะมีแก้วสำหรับเด็กด้วยเห็นไหม นี่เป็นแก้วน้ำ ของเด็กๆเป็นพลาสติกนะมันจะได้ไม่แตก นะแต่ของผู้ใหญ่นี่เป็นแก้วอย่างนี้เลยเป็นเหยือก สวยงาม สุดยอดทำนิ้วไง อร่อยไหมคะอร่อยกูด นี่ไอติมเซเว่นเส้นนี้ป๊าป๊ากินตั้งแต่เด็กๆเลยนะเฮียทามรู้ป่ะ ไอศครีมเซเว่นเส้น นี่หอคอย นี่ Nutty Crispy Tower ตื่นทองนี่อะไร banana split นี่สตรอเบอรี่ Bright Line นี่อะไร Sticky Chewy Choc Fantasy Barrel Sundae Nutty Banana นี่อะไร Oreo Brownie โอ้อันนี้น่ากินมากเลย อันนี้ Celebrity Brownie ว้าวอันนี้น่ากิน อะไรเนี่ยช็อกโกแลตลาวาโอ้เป็นลาวาเลยนี่ลาวา อันนี้ก็เป็น double lava mud cake ช็อกโกแลตโดมนี่ช็อกโกแลตโดม นี่ Oreo cookie and cream อันนี้ KitKat Fantasy อันนี้ Boy Choc Malt Fantasy อันนี้นะเป็นช็อกโกแลต Ring Ring a Ding นี่อะไรเอาอันนี้ชามใหญ่อันนี้เป็นพาสตากามาน่านี่ Earthquake นี่ช็อกโกแลตฟองดู อันนี้ฟองดู for two chocolate ไฟ อันนี้ The Hurricane โอ้มีท็อปปิ้งเยอะแยะเลย มีบิงซูด้วย บิงซูเค้ก บิงซูเค้กช็อกโกแลต บิงซูเค้กข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้อะไรอ่ะบิงซูเค้กเบอร์รี่สตรอเบอรี่อันนี้บิงซูข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้เป็นบิงซูสตรอเบอรี่ banana อันนี้บิงซู sticky chewy ช็อกโกแลต โอ้เมนูเยอะแยะเลย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็น Sweet and Go อันนี้เป็น banana boat โอ้แล้วนี่ก็เป็นพวก sundae American Tower สตรอเบอรี่แฟนซี อันนี้ hot fudge donut chewy chocolate sundae เฮ้ยขอโทษครับ อันนี้ chewy chocolate fancy golden sundae เมนูเด็กๆมาแล้วนี่เยอะแยะเลยนี่ ตอนนี้เป็นอะไร Sweet Punch Sale อะไรอ่ะ Little Prince อะไร Princess อ๋อ Sweet Princess คืออันนี้นะใช่ปะอันนี้คืออันนี้ Sweet Princess Little Prince Mister San Francisco โอ้โหชื่ออ่านยากยาก Mister San Francisco แต่ถ้าใครมาวันเกิดนะเขาก็จะมีนี่เป็น Firehouse Happy Birthday นี่มีเป่าเทียนด้วยเทียนเกิดนี่แล้วมีเมนูเยอะแยะเลยเป็น เครื่องดื่มว้าวเยอะแยะเลยนี่เป็นพวกท็อปปิ้งนะเยอะแยะเลย นี่แล้วเป็นไอศครีมต่างๆรสนะเด็กๆมีเยอะแยะเลย นี่แล้วก็มีเป็นแบบกลับบ้านเป็นถ้วยโอเคเป็นตก
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อิ่มแล้วนะ อร่อยด้วย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์
กดแชร์
กดไลค์ด้วย
เฮ้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย